พ่อเห็นไหม
เห็น
ถ้าไล่ท้องฟ้างามๆสิสวยงามมากเลยพ่อ แต่กลัวไม่มีเน็ต ถ้าเข้าป่านี่เน็ตบ่ค่อยมีนะหมุนๆขนาดได้ไล่อยู่หั่นน่ะ เพิ่นยังว่าเน็ตหมุนๆว่าซั่นเพิ่นว่าน่ะไล่อยู่นั่น วัดหลวงปู่ทวดแหม เน็ตไม่ค่อยดี นี่ก็แรงอยู่นะ อ๋อ ฟ้าสีฟ้าท้องฟ้าสีฟ้าสีฟ้าขาวพี่น้องนี่นะสวยงามนี่แม่หมูมักขนาดเลยนี่นะ บ่ฮู้ว่าท่านผู้ชมนี่ชอบบ่บรรยากาศแบบนี้เนาะท้องฟ้าแบบนี้ งามบ่พี่น้อง เห็นแล้วมันชื่นชุ่มฉ่ำหัวใจเลยพี่น้องจ๋าบรรยากาศแบบนี้เนาะ เห็นแล้วมันเย็น มันเย็นใจเย็นตาเนาะ งดงามมากๆ ปุยฝ้ายปุยนุ่นนะนะท้องฟ้า แบบว่าต้องไปเอาอะไรมากั้นข้างหน้าข้างหลังพ่อตั้งกล้องแบบเนี้ยพ่อ กั้นหน้ากั้นหลังเนี่ยเอากล้องเสียบพอดีพอดีนะอันเล็กๆอ่ะ มันเอาอะไรมา เราไม่ต้องถือเลยเนี่ยตั้งแบบนี้สวยงามนะพ่อเนี่ย พอดีพอดีเลยเนี่ยโอ้ยปลาแหม อันนี้เขาเรียกอะไรเขาใหญ่หรือเปล่าเนี่ย
ไม่ใช่
อ่ะฝั่งโน้นฝั่งขวาก็จะเป็นสวนมะพร้าวพี่น้อง
อืม
นั่นไงสวนพร้าวไม่ใช่เหรอนะ
สวนปาล์ม
อ๋อสวนปาล์มเหรอ อ๋อฝั่งขวานี่สวนปาล์มใช่ไหม
เออ
อ๋อฝั่งซ้ายนี่สวนมะพร้าวฝั่งขวาสวนปาล์มพี่น้องมันก็ใบคือ
สวนยาง สวนยางสวนปาล์ม
สวนยางพี่น้องจ้ะ เนาะ เขามาเลือกแห่งงามแห่งงามงามงามบรรยากาศแห่งดีพี่น้อง เฉพาะก็เจ้าอยู่มักอยู่บรรยากาศธรรมชาติแบบนี้เนาะ ตื่นขึ้นมาก็สิสดชื่นเนาะพี่น้องเนาะนี่เนาะ ตื่นขึ้นมายามมื้อเช้าก็สิสดชื่นร่มรื่นแบบนี้นะ อากาศดีอากาศบริสุทธิ์ หายใจเต็มปอดได้เดี๋ยวนี้ เนาะ หายใจเต็มปอดอันนี้วัดอะไรนะพ่อเนี่ย
วัดโกกแก้ววงพระจันทร์
วัดโกรกแก้ววังพระจันทร์ วัดนี้ไม่เคยเข้า อันนี้ก็ ร่มรื่น สวยงาม ถนนหนทางก็ดีของเขาเจ้า ถนนหนทางเขาเจ้าก็ดีนะ อันนั้นวัดหนองไก่เถื่อน ที่จริงถ่ายรูปแบบนี้นะถ่ายรูปแบบนี้บ่ต้องใส่เสียงกันเสียงพิณก็ได้เนาะ ให้เพิ่นเบิ่งกัน บรรยากาศเนาะเบิ่งธรรมชาติแต่ว่ามีเสียงพิณก็สิม่วนๆเนาะเบิ่งไปนำ มีเสียงพิณไปใส่พิณเสียงพิณไปนำมันสิก็ มันก็สิบ่ได้เบิ่งบรรยากาศก็สิฟังเสียงพิณม่วนๆเนาะ ชุ่มใจ ถ้าเฮาสิเบิ่งก็เบิ่งบรรยากาศนี่โอ้ท้องฟ้าสวยงาม คิดเห็นตอนอยู่บ้านน่ะไปนา เฮากับบรรยากาศแบบนี้ล่ะ แต่ว่าต้นไม้มันสิบ่หลายปานนี้เนาะ มันสิมีแต่ทุ่งไร่ทุ่งนา คิดฮอดบ้าน บรรยากาศในกรุงเทพบ่มีเด้แบบนี้พี่น้องเห็นแต่เสาไฟ เห็นแต่ตึก บรรยากาศในสมุทรปราการหรือว่ากรุงเทพเนาะสิเห็นแต่ตึกมองไปไสมันก็เป็นตึก อันนี้สิเห็นธรรมชาติล้วนๆเลย เห็นธรรมชาติล้วนๆโอ้นี่ต้นมะพร้าวใช่เป็นมะพร้าวน้ำหอมแน่ๆเลย แล้วก็ไร่บักนัดอันนี้ไร่บักนัดพี่น้องจ้ะ ผ่านมาเนี่ยล่ะบ่ได้ถ่ายเนาะ แต่แม่หมูก็เลี้ยวซ้ายมองขวานี่ล่ะมีหยังแหน่ เลี้ยวซ้ายมองขวามีอะไรมั่ง ถนนก็ดีถนนก็สวย ขนาดด้วยไกลพอนี้เขาเจ้าก็ยังมาเฮ็ดถนนนะก่อนเนาะ
อืม
ฉัน
เจริญนะ
จะเดินเนาะสัญจรไปมาสะดวกสบายเนาะนี่เนาะ เออเขาเจ้าก็ยังมาเฮ็ด เจ้าหน้าที่เขาเจ้าก็ เฮ็ดดีเนาะ ต่างจังหวัดแบบนี้นะ หลายโค้งเลยพี่น้อง ถ้าไลฟ์แบบนี้คนเบิ่งท้องฟ้าหลายเด้อนี่ ถ้าขึ้นไลฟ์นะ เขาเจ้าสิเบิ่งความสวยงามของท้องฟ้าเนาะ ถ้าขึ้นไลฟ์นะ แต่เน็ตบ่ดี บ่อยาก เสียดายมากๆ เวลาเราเดินทางแบบนี้ล่ะไลฟ์ ก็สิเห็นภูเขา เห็นต้นไม้เนาะพี่น้อง เห็นธรรมชาตินะ แม่ว่า เบิ่งแล้วมันสวยงาม อันที่จริงแม่หมูก็แนะนำให้คนบอกถึงว่า ถ้าผู้ใดบ่มีเวลาเนาะ เวลาเดินทางจั่งซี้ เก็บเวลาหรืออิหยังก็ซ่างเนาะ เวลาเราออกต่างจังหวัด ออกต่างจังหวัดก็มาไลฟ์ ไลฟ์บรรยากาศแบบนี้ล่ะ ให้พี่น้องเราได้เบิ่งนำเนาะ สดชื่น ร่มรื่น ไร่มะพร้าว ซาเล้งก็มี สามล้อซาเล้งก็มีพี่น้อง ขนอิหยังวะ ถ้าไลฟ์วางแนวนอนแบบนี้เห็นเต็มๆ นะ มันก็สิเห็นเต็มๆ แล้วเห็นเต็ม เต็มความสวยงาม ลดความเร็วเขตชุมชนหรือเปล่า แปลงยาวสนามชัยเขต ติดไฟแดง ติดไฟแดง อยู่ต่างจังหวัดก็มีไฟแดงเนาะ ไป ตรงไป ไปได้เลย รถใหญ่ก็หยุด ขอบคุณพี่น้องทุกกำลังใจจ้า พี่น้องจ้าเนาะ คลิปนี้ก็ขอจบส่ำนี้เด้อ คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้าพี่น้อง กับภาพสวยๆ เนาะ โอ้ย สวยงามพี่น้องจ้า ข้อยบ่อยากจะลงจากคลิปเลย งดงามแบบนี้ข้อยอยากจะต่อเนื่องเนาะ <laughs> ถ้าข้อยไลฟ์นี่ข้อยบ่ลงง่ายเด้นี่พี่น้อง ถ้ามีเน็ตเนาะ ขอบคุณค่ะ